น้องสบายดีเด้อพี่น้อง พบพ้อกันกับสองบ่าวปีซ่าพี่น้อง อันนี้ก็เทียงหน้าซุมเฮาเองเนาะพี่น้อง บรรยากาศก็ดีดีพี่น้องครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ มื้อนี้เฮาก็สิหว่านข้าวเด้อพี่น้องให้บ่าวปีชาไปคาดไว้ แม่น้องตีกับน้องตีก็สิไปหาหล่อบังเฮ็ดก่อนเนาะ ว่าสิมีเฮ็ดอยู่บ่ สิไปหล่อบังเฮ็ดมาแต่หาเฮ็ดจังสิหว่านข้าวเนาะพี่น้อง เพราะว่า ถ้าบ่าวปีชาเพิ่นคาดแล้วจังสิลงไปหว่าน นี่พี่น้อง บรรยากาศก็ดีดีเนาะ เย็นลมพัดเย็นว้อยว้อย นี่พี่น้อง เห็ดไข่ออกแค่ในนางตีเพิ่นว่าเพิ่นเห็นเห็ด
นะแม่
ก็เออ ตีมา บาดเอาตีตีนมันนะลูกเอาไว้ให้มันออกปีหน้า สบายดีป้าลุงนะลูก
สบายดีป้าลุง
ป้าผมเห็ดบน
สบาย
พี่น้องน้องตีเพิ่นว่าเพิ่นเห็นเห็ด
สบายดีป้าลุง
ดอกใหญ่อยู่บ่ ดอกเดียวนะบ่ ปาดออกในตีนมันนะลูก ปาดออกขี้ดินมันนะ เออเอาไว้คือเก่า
หาเห็ดอยู่ใส่บ่แม่
นั่นครูยังมันพุ่นไป แล้วพี่น้องเขาก็สิไปหาเบิ่งอีกเนาะ มาลุ้นนำกันเด้อจ้าว่าสิมาอันอยู่บ่เนาะ เมื่อวานนี่กับน้องตีกับน้องตาเพิ่นหาก็ได้พอปนพี่น้อง เห็ดไข่จ้ะดอก
แม่ทุน
มื้อนี้เขาได้ก็สิแกงกินเนาะพี่น้อง
เห็ดไข่เอาเห็นได้แม่
อืม
เขามาเอาเห็ดเครื่องมาเห็น
แม่แล้วเทบางอย่าง
เครื่องไม่ไข่แม่
อืม ไปจ้ะ ไปหาเบิ่งเนาะ นี่จ้ะพี่น้องบรรยากาศกันนะ ต้นไม้ต้นตอกก็เขียวอุ้มทุ่มเนาะพี่น้อง อันนี้ก็มีพายมีน้องสะเนาะ มื้อนี้เราก็ออกมานอนนาเลยจ้ะพี่น้องคืนแรกเนาะเราสิออกมานอนนา เราก็ แม่น้องตีก็สิถ่ายบรรยากาศกลางแรงให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะมื้อแรงก่อน นี่จ้ะพี่น้อง มาลุ้นนำกันนะจ้าว่าบรรยากาศตอนแรงสิเป็นตาอยู่เป็นตานอนอยู่บ่เนาะ นี่พี่น้องสวนมันเขาเจ้าก็งามงามเนาะพี่น้อง งามงามมันเขาเจ้าพี่น้องเขาเจ้าใส่ปุ๋ยเลยเนาะ เฮาผัดเวียกหลายเนาะพี่น้องบ่จักจะเฮ็ดหยังเฮ็ดยา พอแล้วจ้ะพี่น้อง เฮ็ดไข่นี่ สองสามดอกจนเฒ่าบ่ได้เนาะพี่น้อง เหลือแต่จุ่มเดียวน้อยๆเนี่ย เห็ดไข่ เห็ดขมพี่น้องนี่นะ ดอกน้อยๆเห็ดขมกันนะ มาเนี่ยแม่มาพี่ไปยังอะนะ นี่พี่น้อง เขาเห็ดขมากเนาะพี่น้องสองดอกเฮาก็สิเอาเนาะพี่น้อง เอาไปตืมกันเนาะ ถ้าเฮาได้หลายเฮาก็สิแกงกินเนาะพี่น้องวันนี้ เก็บเอาลูก เดี๋ยวพี่น้องมาหาน้ำกันอีกเนาะ อันนี้ก็เห็ดทานบ่ โอ้ยเห็ดทานจนเถาพี่น้องมึงเนี่ย ดอกดำดำ ตอนจูมก็บ่เห็นเนาะเห็นตอนบาน ไปจ้ะไปหาเบิ่งอีกเนาะ พี่น้องพออีกแล้วจะเห็ดก็ได้ เห็ดก็ห้วยเดี๋ยวเนาะพี่น้องก็บ่ค่อยหลายปานใดเนาะจ้ะ หักเอารถดอก
ไปลุง
ดอกงามเนาะ ยังแข็งอยู่บ่ลูก
ยังอ่อนอยู่
ไปมาพี่ จ้ะพี่น้องพอเอาเห็ดกับแป้งเนาะพี่น้อง เห็ดกับแป้งเด้อจ้ะนี่บ่แม่นเห็ดไข่ แต่ก็คล้ายกันกับเห็ดไข่จ้ะพี่น้อง แต่เขาเจ้าเอิ้นเห็ดกับแป้งเนาะตัวนี้ ดอกมันก็สีขี สีขาวคือกันเนี่ยเนาะ เนาะ สีขาวคือกันกับเห็ดไข่จ้ะพี่น้องเห็ดดินดอกหนาจ้ะพี่น้อง
มันเถาบ่
ยังจูมอยู่ จูมอยู่บ่ทันเผาแต่มันดอกใหญ่เนาะเห็ดดินดอกหนา
มันแข็งไหม
อืม นี่พี่น้อง ดอกแล้วเอาอีกไหมเออ นี่พี่น้อง งามงามเนาะ
งามนะปะลุง
นี่จ้ะ มื้อนี้ก็มาสองแม่ลูกพี่น้อง ตาเพิ่นก็ ไปน้ำพอเพิ่นจ้ะ ดอกนี้จนเฒ่าละ เฒ่าเลยลูกบ่เอาเพิ่นก็ยาไป อ๋อเห็ดไข่ดอกบ้างใหญ่เนาะพี่น้องเก็บเอาลูก นี่จ้ะพี่น้อง ดอกใหญ่ๆเนาะ ทำไมตอนเป็นจูมเนี่ยเต้สิใหญ่พุ่นน่ะอยู่พุ่นก็สองดอก เห็นบ่จ้ะพี่น้อง เห็นอยู่บ่จ้า จูมเพิ่นเท่านั้นล่ะ นี่จ้ะพี่น้อง ยุงก็หลายหลายพี่น้อง เราก็สิได้อันนั้นเนาะดอกเมื่อยเนาะน้องติยุงก็หลาย
บ่มีเห็ดละงูกเนาะปะลุง อ้าวบ่แม่นครับ
เห็ดละโงกเศร้าออกเลย นั่นน่ะดอกนี่
ฮะ
นี่จ้ะพี่น้อง เราก็ได้พอปนอยู่เนาะ เมื่อวานนี้เขาก็กินแต่ปนนะพี่น้อง ดอกบานเพิ่นเนาะ ตะกี้ปนแล้วจังเป็นตะกิน
แกงเอาเลย
แกงเอาก็ มันบ่แซ่บเนาะพี่น้องเฮ็ดไข่แกงกินนะ ถ้าเช็ดจูมนะแม่นพี่น้องอันนี้เพิ่นดอกบานแล้วก็ จิ ล้างแล้วก็จีป่นนะเป็นตะกินเนาะ ไปจะไปหาน้ำอีกเนาะ น้องเห็ดดินดอกหนาเนาะ
ดอกงามงามนะปะลุง
อืม
ขาวอุ้ยสวยอยู่นะ
อืม ขาวสวยอยู่
เนี่ย
เห็นปะ ไปจ้ะไปหาน้ำกันอีกเนาะ ก็ใกล้สิได้อ้อยนี่นะเห็ดกระหมาพี่น้อง ดอกแดงจึงคืงอยู่พี่น้องงามงาม เห็ดน้ำหมาก
อุ้ย
เห็ดจังสัน
อืมคือแม่เฮ็ดกัน
เถาเน่าแล้ว เห็ดไข่เนาะพี่น้องจนเน่าเนาะ อาดพี่น่ะน้องติ เนี่ย คุณน่ะละหลายดี หลายหลายพี่น้องเห็ดกันเลย
อ๋อ
น่ะจูมันนะลูก
แต่แม่
เดี๋ยวจูม
อืม
เนี่ยอันนี้บ่แม่นบ่ นี่เด้
แม่นะ
อืมงามงามเนาะพี่น้องทางนี้ก็มีลูกเนี่ย สองดอก ไหนพอแกงอยู่ดอกจำมันนี้ก็ได้ เห็ดก็ว่าจนออมโพนพี่น้อง เห็ดดินดอกนา
ออกอ้อมโพนแม่
อืมเนี่ยสองดอกเลยพี่น้อง ป้าดอยู่พุ่นก็มีเลยล่ะ จ้าพี่น้อง
เอาตัวมาหานะ
นี่จ้ะ นี่นะติ พี่น้องเห็ดกันเลย นี่ละละป้าด ดอกบักใหญ่ พี่น้องพี่น้อง เห็นบ่จ้ะ ป้าดเต็มขู่แล้วพี่น้อง เต็มขู่น้อยพอดีแกงเนาะคุณน่ะติอ่า น่ะ น่ะลูก เก็บเอาลูก ตัวใดดอกมันอ่อนก็บ่เอาเด้อ ป้าดเห็ดดินก็หลายเนาะพี่น้อง ในหมู่เดียวจนสิเต็มขู่เนาะ พี่น้องจ้าดอกนั้นก็ขาวพอแวอยู่เนาะ
โด
งามงาม
งามงามงามเลยปะลุง
งามบ่ ดอกแข็งๆเนาะ มา พี่น้องจ้าพออีกแล้วเนาะ
เฮ็ดหยังบ่แม่นะ
เฮ็ดน้ำมอง
เฮ็ดหน้ามอง
ยุงก็หลายหลายพี่น้องสิได้พาน้องตีเมื่อเลยจ้ะ ฝนตกยุงแห้งหลายเนาะจ้ะพี่น้อง ยุงก็บินโผล่ไปลูกไป นี่จ้ะพี่น้อง บรรยากาศอยู่ป่าอยู่ดงเขาก็ว้าวพุ่นละลูกดอกนะนะ
เขาขี่
เห็นบ่จ้ะพี่น้องข้าวพะแวอยู่จ้ะ
เขาเขี่ยดินแดงอย่างเงี้ย
เขาเจ้าเคี่ยวเอาเห็ดปวกจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ บรรยากาศอยู่ป่าอยู่ดงเนาะพี่น้อง ก็มีแดดเนาะแดดก็ฮ้อนฮ้อนฝนสิตกบ่ หรือเอาเห็ดออกเนาะพี่น้อง
เอ้ยแม่
เห็ดยังจ้ะ เห็ดปวกสิออกอีกบ่บ่คือฮ้อนคือเอาแท้ ไปจ้ะพี่น้องสิได้เมื่อเลยจ้ะยุงหลายหลาย ยันยุงครบน้องตีเนาะจ้ะพี่น้อง มันก็สิพายพาน้องตีเมื่อแล้ว พี่น้องทางเมื่อเขาก็ได้ เป็นป่าเป็นดงเนาะ นี่จ้ะ ก็สิได้เมื่อเลยจ้ะพี่น้อง เห็ดไข่ก็บอกหลายเนาะพี่น้องเห็นเขาเจ้าเอาเลย ก็จะแม่นเขาเจ้ามาหาแต่เช้าๆพุ่นเนาะ เราพอสวยได้มาเนาะแปดโมงเขามานะ นี่จ้ะ ป่าดง บอนเห็ดฮ้อนออกก็ได้พี่น้อง เห็ดก็ออกเห็ดปวกก็ออกเห็ดดินเห็ดดอนก็ออกเด้อพี่น้องป่านี้ก็ได้ ป่ากับบ่ใหญ่ปานใดเนาะจ้ะ จ้ะ สิเมื่อเลยจ้ะพี่น้อง ก็มาฮอดเถียงแล้วเนาะพี่น้อง ฮอดคันคูเลยจ้ะพี่น้องคันคูเถียงเฮาเนี่ยเนาะ เฮาก็สิเก็บ ผักมักแปบจ้ะพี่น้อง ไปไว้ใส่แกงเห็ดเนาะ เคยกินอยู่บ่จ้ะพี่น้อง ผักมักแปบ นี่จ้ะพี่น้อง ผักมักแปบก็ หนึ่งกินกระแซบได้จ้ะพี่น้องผักมักแปบนี่เนาะ นี่จ้ะ นี่พี่น้องยอดบักใหญ่บักใหญ่ ใส่แกงหน่อไม้กระแซบได้จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะอันนี้คือผักมักแปบเนาะ น้องจ๋า ว่ามาเห็ดเพาะออกมาหาเห็ดเพาะก็เห็นอยู่สี่ห้าดอก นี่ใบส้มก็เต็มกระตา มาเฮ็ดว่าไรสี่ห้าดอก
เฮ็ดให้มันได้เฮ็ดอันสมเต็มกระตา
อืม อืม เอาใบส้มเต็มกระตาเห็ด ยังบ่พอแกงอยู่เนาะ มาแล้วจ้ามาหาซอยเนี่ย ผมว่าสัน หาเห็ดเพาะพี่น้อง ซองหาคักๆเลยพี่น้องบ่ซองหาคักก็บ่เห็นเพิ่นเนาะ
พี่
หืม
เด้อหาพี่น้องมามาให้
บ่ เก็บเอาโลด พี่น้องเห็ดเพาะก็ได้ สิอยู่แบบคือดินเลยเนาะพี่น้องเห็ดเพาะก็ได้ พู้นแหละมาเข้าไปล้างพู้นจังสิรู้ว่าเป็นเห็ดเพาะ นี่จ้ะพี่น้อง เห็ดเพาะผลบ่ห้ำ ที่ดินก็เกือบออกลอกอยู่
เตรียมมาจักเอาให้พอพี่น้อง
อืม พอบ่ถึกน้ำก็คิดว่าก้อนขี้ดินแหละ พุ่นแหละเอาไปใส่น้ำจังว่าเฮ็ด มันเลยจ้าวิธีหาก็ได้ ใส่เนาะ หาซอยนี่เด้อจ้าว่าสิเห็นอยู่บ่
ซอย
มันบ่หาง่ายคือเห็ดปวกเด้อพี่น้องเห็ดปวกหยังว่า แนมไปแต่ไกลก็เห็นเด้อเห็ดปวก เพาะกันเนาะ
นี่เด้อ
นี่เด้อพี่น้อง เห็ดเพาะก็ คือขี้ดินนี่เนาะพี่น้องนี่น่ะ
นี่เด้อ
นี่น่ะพี่น้อง หน่วยใหญ่ๆเนาะเป็นตาแก่แท้เนี่ย
พอดีพอดี ง่ายๆเต็มปากเต็มคำ
พอดีเต็มปากเต็มคำยันเคี้ยวบ่แดกนะพี่เนาะ พี่น้องงามบ่จ้ะ ก็สิได้พออยู่พอแกงอยู่เนาะเฮ็ดมื้อนี้กันนะขวดว่าซั่น เอามือเลยขวด
พี่น้องเอ้ยสงสารมือเลยก็เล็บบ่ได้ย่าง
มาจ้ะพี่น้องมาหาอีก
ลองเบิ่งปลาซิวแลนจะแซวจังหวัดหลายบ่จ๊ะ
พี่น้องเขาก็มาฮอดเถียงนะจ๊ะสิละล้างในเฮ็ดก็ได้ นี่จ้ะ มีแต่ดอกงามๆขาวๆเนาะ มีแต่แซ่บอะจ้ะพี่น้อง
ไข่
เห็ดเพาะก็มีเห็ดไข่ก็มีเห็ดดินก็มีนะจ๊ะ
ไข่มันคือหลายอะ
พี่น้อง
เสร็จแล้วก็จะได้แกงนะคะ ยังไม่แน่
งามเนาะพี่น้อง เป็นตาแซ่บอยู่เห็ดก็ได้
แม่แล้วก็จะได้แกงนะพี่น้อง
เราก็สิขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะพี่น้อง
เสร็จนี้เสร็จมาด้วยละ
ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเลยจ้ะพี่น้อง ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากติดตามเลยจ้ะพี่น้อง
ไปแล้ว
สบายดีจ้ะพี่น้อง